ต่าย ชุติมาตอบคำถามเรื่องความรักชัดเจนทุกประโยคจริงๆ ต่าย ชุติมาค่ะตอบคำถามมดดำหลังถูกถามประเด็นภาพทิมกับแอฟพร้อมกับพูดเรื่องราวความรักตอนนี้มีใครหรือเปล่า ซึ่งนักแสดงสาวต่าย ชุติมาค่ะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการคุยแหลกแดกดึกของพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาค่ะโดยในรายการนั้นมีการถามคำถามอย่างหลากหลายเรียกได้ว่าเป็นคำถามที่โดนใจแฟนคลับเริ่มต้นด้วยคำถามมุมมองความรักว่าเป็นอย่างไรซึ่งคุณต่ายก็ได้ตอบว่ามุมมองความรักไม่เปลี่ยนเป็นคนคลั่งรักเหมือนเดิมใช้พลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตถ้าให้เลือกเงินกับความรักก็เลือกความรักก่อนถามต่อว่าตอนนี้แฟนเก่าคุณฮอตมากๆหลายคนลุ้นอยากให้กลับมาคืนดีมีโอกาสไหมต่าย ชุติมาตอบว่าตอบไปหลายรายการแล้วตอนนี้เป็นพ่อกับแม่ของน้องตอนนี้แฮปปี้ทั้งคู่ เมื่อถามว่าเรื่องทริปต่างจังหวัดคนลุ้นกันเยอะมากต่าย ชุติมาตอบว่าเขาน่าจะยังยุ่งๆแหละ เมื่อถามต่อว่าอยากเห็นเขาเป็นนายกไหมต่าย ชุติมาตอบว่าก็อยากเห็นอยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้าและอีกหนึ่งในคำถามจากมดดำกับแจ็คแฟนฉันเห็นภาพที่เขาถ่ายคู่กับคุณแอฟแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างต่าย ชุติมาตอบว่านี่ก็คุยกับคุณแอฟเขาก็บอกว่าอย่าคิดมากนะเราก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเลยพร้อมกับหัวเราะมดดำก็บอกว่าเขาสนิทกันอยู่แล้ว เมื่อถามว่าคิดจะมีแฟนใหม่ไหมต่าย ชุติมาบอกว่าไม่ได้ปิดกั้นนะปล่อยให้มันเป็นไปตามความรู้สึกของเราไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่และเมื่อน้ำเพชรมิสแกรนด์ได้ถามต่าย ชุติมาว่าหนูด้อมพี่ต่ายพี่ทิมไม่ return จริงๆหรอเคมีพี่เข้ากันนะต่าย ชุติมาตอบว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าเคมีกับคนอื่นไม่ดีพร้อมกับหัวเราะ และนอกจากนี้ค่ะในรายการต่าย ชุติมาก็ยังได้โชว์ภาพหนุ่มปริศนาให้ทุกคนได้ดูด้วยทำเอาหลายคนถึงกับตะลึงในความหล่อกันเลยทีเดียวค่ะดูแบบเต็มๆได้ที่ในรายการคุยแหลกแดกดึกนะคะ